ในรุ่นนี้ก็143ก็จูเนียร์ว่างั้นเถอะ
ก็ถือว่าเป็นมวยยักษ์ของนัก muaythai เลยนะครับเพราะว่าเราเห็นไม่เยอะนะครับในพิกัดนี้ก็ต้องเป็นพวกกัปปิตันอะไรพวกนี้ครับฤทธิเทวดามาดูครับยกนี้นี่ยกที่3แล้วน่าจะเห็นอะไรมากขึ้นแล้วครับพี่อลี
เรียกว่าไม่ถอยแล้วนะครับทางด้านของฉมวกทองต้องเดินเปิดเกมนะครับเพราะอยู่วงนอกนี่โอ้โหโดนทั้งขาทั้งหมัดตอนนี้ต้องพยายามจะเบียดปล้ำในตีเข่าอาชีพแล้วครับตอนนี้ปล้ำได้เอาปล้ำได้ไม่ได้โอ้โหมีศอกโอ้เรียกว่าครบเครื่องจริงๆนะครับทางด้านของราชสิงห์นี่มีลูกเกี่ยวขาลูกแทงลูกศอกด้วยครับ
แม่รุ่นน้องใจเย็นเหลือเกินราชสิงห์นะครับฉมวกทองใจร้อน ตรงนี้เดินบี้แล้วยก3เอาโดนเทกระจาดอีกแล้ว กรรมการวิสูตรยุบการนะครับเป็นผู้ห้ามเอาฉมวกทอง บิดบิดบิดขวางแม่ราชสิงห์กับ แกทรงดีเหลือเกิน
ตกใจหรือเปล่าครับราชสิงห์ อย่ามองหน้าพี่เขาเยอะครับเพราะว่าฉมวกทองนี่โอ้โหเจอมาหมดแล้วครับมวยเก่งๆกับปิตันอะไรพวกนี้เจอมาหมดแล้วครับยอดมวย3พศพันพยัคฆ์ก็เจอมาแล้วครับ ชวนทะเลาะในแหมระวังศอกนะครับโอ้นี่หมัดมาด้วยครับฉมวกทองชวนทะเลาะแหมร่างกายในวัย33โอ้โหเต็มเต็มเลยครับ
โอ้โหมีโต้ตลอดเหมือนกันนะครับทางด้านของราชสิงห์ฉมวกทองเองพยายามจะเปิดเกมแล้วนะครับรุ่นพี่นะครับเดินขู่อย่างเดียวตอนนี้มีหมัดแล้วก็ปล้ำในแต่ราชสิงห์นี่ดูว่าไม่พยายามจะปล้ำนะครับมีลูกขวางลูกแทงแรงครับเอาแล้วครับโอ้โหฮุกซ้ายแล้วก็ปล้ำในตีเข่าทันทีครับทางด้านของฉมวกทอง
เอา ฉมวกทองนี่โดยมากก็ต้นๆเนี่ยไม่ค่อยชนะใครอ่ะ จะเร่งท้ายๆจะเร่งได้หรือไม่ได้เอาวันนี้มาดูนะครับราชสิงห์น้ำเงินแกมีแผนชก ไม่ปะทะด้วยเอาเล็มไปเรื่อยเอาถีบยันไว้อาวุธแกเยอะนะ เอาต่อยก่อนฉมวกทอง
วันนี้มามีเน้นหมัดด้วยนะครับฉมวกทองโอ้โหโยนแข้งขวาคืนไปเลยครับโดนเตะแล้วยิ้มครับนี่เป็นนักมวยอีกคนหนึ่งที่อารมณ์ดีครับโดนหมัดโดนแข้งแล้วมีความสุขครับฉมวกทอง
เรียกว่ายิ้มอย่างเดียวยิ้มสู้ไว้ก่อนนะครับแล้วก็เดินเบียดโอ้โดนศอกบวกด้วยครับทางด้านของราชสิงห์นี่นะครับรุ่นน้องคอยดักบวกครับฉมวกทองเองก็จะมั่นใจจะเดินเบียดเดินคว้าอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องระวังเหมือนกัน
อ้
ดูลูกขวางครับดูลูกขวางของราชสิงห์
าวปลายยกแล้วนะครับโอ้แกตั้งและโต้ไว้เลยทีเดียวฉมวกทองต้องลงทุนอีกเยอะแล้วอ่ะ ยกนี้ยังเข้าไม่ติดหมัดหน้าแกรบกวนไว้อีกนะครับฉมวกทองติดไปเรื่อยติดไปเรื่อยปลายยกแล้ว มีลูกถีบนำร่องไป ราชสิงห์เตะยัดหมดยก3เลยทีเดียว 70,000 นะ 70,000 ให้กับน้ำเงิน
แดงก็มีเหมือนกันนะครับแดงก็มีอัดฉีดเหมือนกันนะครับตามกันต่อนะครับยกนี้ยก4ครับคู่เอกนำรายการศึกเพชรยินดีค่ำคืนนี้ครับวงในชวนทะเลาะแล้วฉมวกทองอยู่ห่างอยู่ห่างน้องนี่อาวุธเยอะเอาตีนี่ครับลูกล็อกของฉมวกทองครับ
โอ้โหแต่ว่าวันนี้ทางด้านของ ราชสิงห์นี่ก็วงในก็สู้ด้วยนะครับไม่มีตกใจนะครับเรียกว่ามาทุกรูปแบบเหมือนกันเอาละครับพยายามจะขวางฉมวกทองก็พยายามจะเบียดปล้ำในนะครับเอาดูเด้งตีสู้ด้วยครับตอนนี้สงครามเข่าแล้วครับคู่นี้
เอาฉมวกทองแดงน้ำเงินราชสิงห์รุ่นน้อง 70,000 นอกเหนือจากเงินรางวัลอาชีพทางบ้านมาแล้ว 70,000 เอาราชสิงห์เอาซ้ายไปหมัดมาเสียบไป ชวนทะเลาะแล้วนะครับฉมวกทองยกนี้ให้รู้ดำรู้แดงไปเลย
โอ้โหมวยยักษ์มวยใหญ่ที่ชกแล้วไม่น่าเบื่อเลยครับ ออกอาวุธกันหนักหน่วงรุนแรงเสียงดังมาถึงผู้บรรยายครับ
เรียกว่าออกอาวุธนี่ทันกันเลยนะครับทั้งนอกทั้งใน วงในนี่ก็มีไล่แขนแทงสู้กันสนุกไม่มีใครยอมใครแล้วนะครับเอาละครับแข้งมาก็แข้งไปเหมือนกันคืนโต้ตลอดเกมการชกนี่ถือว่าคู่คี่สูสีเบียดกันมากนะครับจนถึงตอนนี้
เอา นายตีได้ไหมตีได้ไหมยังเหน็บตีไปเอาถอยตัวมาถอยเด้งไปทีนึงแม่ยังตีไม่ถนัดนะครับราชสิงห์ก็กอดแน่นเลยรัดปีกไว้นะ
รัดเพื่อให้กรรมการแยกครับแล้วออกมาสู้วงนอกเพราะว่าราชสิงห์นี่วงในก็แน่นอนนะครับรู้ว่าแม่ฉมวกทองนี่หน้าบานแขวนไปรับจ้างตีเข่าหมัดมาหมัดคืนด้วยครับ
โอ้โหทุกรูปแบบออกอาวุธทันกันครับทั้งแข้งทั้งเข่าเอาเลยครับดูวงในพยายามจะตีสู้เหมือนกันครับราชสิงห์มาแย่งอาชีพของฉมวกทองหรือเปล่าครับไฟนี้เอาเลยครับล็อกได้แต่ยังตีไม่ได้นะครับทางด้านของฉมวกทองโอ้โหโดนราชสิงห์นี่กดแขนแล้วก็แทงโต้ครับ
แกมีแผนชกแกไม่ปะทะซึ่งหน้าแกออกข้างไปเรื่อยเอานายแกขวางหน้านะครับ จับก็ตียังไม่เท่าไหร่นะครับนี่แกรัดปีกเลยรัดล่างไว้เสร็จฉมวกทองยังถอยตัวไม่ได้
นัวเนียนัวเนียกันวงในครับ ช่วงปลายยกที่4ครับ ทีมาครับราชสิงห์แข้งขวาเบิ้ลมาเอาคืนได้ไหมแข้งขวาแต่ว่ายังยกบังทันขวาไปมาคู่นี้นี่โอ้โหสนุกเร้าใจครับเคลียร์ล่าง
นี่มวยใหญ่นะครับจะออกอาวุธกันนี่โอ้โหเรียกว่ามวยเล็กๆอายเหมือนกันนะครับเพราะออกอาวุธกันไม่หยุดทั้งแข้งทั้งเข่าเอาเลยครับวงในนี่ก็ถือว่าคู่คี่สูสีเกมการชกตอนนี้นะครับสถานการณ์คู่นี้นี่ดูแล้วต้องถึงชิงดำแน่นอน
มีโสมเกาหลีตั้งคุณเจ้าตราแปลงสิพันคู่โดยคุณพิชัยกิติทิครับ
เอาละครับ3นาทีสุดท้ายนะครับคู่เอกของรายการศึกเพชรยินดีครับจะไปฉมวกทองหรือว่าราชสิงห์ติดตามกันเลยครับไม่มีเกียร์ถอยแล้วครับฉมวกทองพยายามเดินชวนทะเลาะรุ่นน้องเลยครับ
พยายามจะเบียดนะครับมีแข้งนำไปก่อนแล้วก็ปล้ำในตีเข่าราชสิงห์เองก็พยายามไล่แขนแล้วก็แทงโต้เหมือนกันเอาละครับวงในตอนนี้ก็ยังถือว่าคู่คี่สูสีนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันมากครับ
เอาเดินอีกโอ้โหฟันไปเลยนะครับ ราชสิงห์เตะยัดไปติดฉมวกทองเข้าใกล้มาซ้ายไปเตะติดมาอีกราชสิงห์
โอ้โหคู่นี้นี่ใกล้เคียงกันมากครับ คือต่างฝ่ายต่างก็มีดีมาโชว์ครับ ฉมวกทองขยโยกเข้ามาครับดูช่องเอาเนี่ยคนละทีคนละทีแม่จังหวะใครชัดเจนนี่มีโอกาสได้รับการชูมือเลยนะครับยกนี้
เอาละครับตอนนี้ มาชิงจังหวะกันนะครับยกนี้ชิงจังหวะออกแข้งกัน ฉมวกทองเดินเข้าไปเกี่ยวได้เอาเลยครับแล้วก็โต้คืนได้เหมือนกันดูราชสีห์วงในนี่เอาเลยครับโอ้ยขวางขวางเอาแล้วครับตีสู้กันเหมือนกันครับ
แม่ยังชั่งใจกันอยู่เลยทีเดียวน้ำเงินราชสิงห์นะครับฝ่ายแดงฉมวกทอง นี่ ไม่เข้าแล้วนะครับทั้งคู่ไม่เข้าแล้ว ฉมวกทองก็ ไม่เข้าราชสิงห์ก็ไม่เข้าเหมือนกัน มาดูนะครับอุทัยทัพอาสาที่ปรึกษา SK ชาวเลนะครับแล้วก็เล็กสายไหม ยุทธการบ่อเงินอ้าวดูรายการนี้บอกโห รายการนี้พีดีนี่จัดเนื้อแฟนชอบทั้งเมืองเลยทีเดียว เอา ซ้ายไปไม่ถึงนะครับ โยกเอาดันไปแต่สิงห์ก็ยกเข่าบังไว้ด้วย โอ้ล็อกคอเลยนะครับล็อกฉมวกทองไว้ กรรมการวิสูตรแม่แกะแยก อ้าว
เอาละครับตอนนี้ดูว่าต่างฝ่ายต่างจะมั่นใจนะครับทางด้านของราชสิงห์เองนี่ก็ออกมาคุมนะครับฉมวกทองนี่ต้นยกนี่ออกมาเดินนะครับแล้วก็ตอนนี้ออกไปผ่อนแล้วครับ
นี่นะครับ นี่นะครับไม่รู้ว่ากรรมการนี่ นี่ ฝ่ายแดงฉมวกทองนะครับน้ำเงินราชสิงห์ กรรมการตัวบนนะครับวิสูตรยิ่งอุปการนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะให้คะแนนมีข้างล่าง3ท่านนะครับ นี่แหละวันนี้เป็นการมวยในศึกเพชรดีนะครับประธานบริษัทก็เสนาแล้วก็หนุ่มโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ในเรื่องของมวยนะ muaythai แล้วก็มวยสากลก็คุณปิยรัตน์วชิระรัตนวงศ์นะครับที่ปรึกษาก็คุณชัยรัตน์วชิระรัตนวงศ์หรือว่าเสียแบนหมดยกสุดท้ายนะครับรอสักครู่เดียวนะครับ กรรมการ ผู้ห้ามบนเวทีวิสูตรยิ่งอุปการ นี่ ฝ่ายแดงฉมวกทองน้ำเงินราชสิงห์ กรรมการวิสูตร ดูใบแรกก่อนนะครับ แล้วก็ข้ามไปใบที่สอง แล้วก็ข้ามฟากมานะครับไปไหนครับ มาที่น้ำเงินนะครับน้ำเงินนะครับราชสิงห์ นายก แหลมทองโอ้โห โคกสูงนะครับ โอ้โหเป็นผู้ชนะไปเลยอ่ะ มาซัดกันดูดีดูดี